สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับอากิโกะใน Super Sim Challenge กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะคะ ซึ่งวันนี้อากิโกะต้องเริ่มงานตอน หนึ่งทุ่มนะคะ ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ พี่เอมี่ก็เลยให้เธอมาฝึกเปียโนสักหน่อยนะคะ ก็เป็นทักษะใหม่นะคะ ที่พี่เอมี่เพิ่งให้เธอเริ่มทำค่ะ โอเค อยากให้เขาฝึกให้ได้ทักษะระดับ สี่ ไปเลยนะ ดูซิว่าเวลาก่อนไปทำงานน่ะ เธอจะได้ถึงระดับ สี่ ไหมนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะ อากิโกะยังไม่ได้เลยอะ คือท่าทางมันจะยากมากเลยนะ เจมโทรมา เจมมีอะไร เจมจะชวนอากิโกะไปเที่ยวไปได้ยังไงล่ะ วันนี้อากิโกะมีทำงานนะจ๊ะ เจมผู้ว่างงานนะคะ เจมเขาไม่มีงานทำนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ อากิโกะต้องไปทำงานแล้วนะ แต่เธอก็กำลังจะผ่านระดับแล้วนะ อีกนิดเดียวเอง เร็ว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  เย้ อากิโกะนะคะ ผ่านทักษะการเล่นเปียโนเป็นระดับสี่แล้วค่ะ เยี่ยมมากค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวให้เธอพักก่อนดีกว่านะคะ ก็เตรียมไปทำงานค่ะ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อากิโกะพอแล้วปะ เตรียมไปทำงานได้จ้า โอเคค่ะ อากิโกะก็ออกไปทำงานแล้วนะคะ โชคดีนะจ๊ะ อากิโกะ ตั้งใจทำงานนะ เรามา อ๋อ ให้เขาทำงานหนักแหละ ดีแล้ว โอเค เอ้า เดี๋ยว คนนี้เข้าไปในบ้านอากิโกะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้ที่เป็นแม่ครัวนี่นา เฮ้ย เธอแอบไปขโมยอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพี่เอมี่ขอไปดูของในบ้านอากิโกะก่อน มีอะไรหายไหมอะ โอ้โห อ้าว มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงเวลาว่างนะคะ คืออากิโกะเขาทำภาระงานเสร็จก่อนเวลานะคะ เธอควรทำอะไรดีนะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะฟังเพลงนะ เพราะว่าค้นคว้าศิลปะไม่ต้องแล้ว ศิลปะเธอถึงระดับสิบแล้วนะคะ ฟังเพลงไปเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเช็คของก่อนมีของหายไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรหายนะ โอเค เขาอาจจะแบบมาหาอากิโกะเล่นๆก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะอากิโกะกลับมาแล้วค่ะ ได้เงินทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะ แล้วเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมา ทำไมล่ะอากิโกะ โห ดูทำหน้าเขาสิ โอเค พี่เอมี่ว่าให้อากิโกะไปนอนแล้วกันนะคะ ป่ะ ไปนอนเถอะจ้า ตอนนี้นะคะในเกม The Sims นะคะ เขากำลังมีงานเทศกาลดนตรีอยู่ค่ะ ก็จะเริ่มตอนไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่เอมี่ขอดูก่อน อุ๊ย มีนักร้องมาสามคนนะคะ จะเริ่มตอนเที่ยงนะคะ ซึ่งพี่เอมี่อยากให้อากิโกะไปจังเลยนะคะ เพราะมัน มันเป็นเทศกาลพิเศษของซิมนะคะ แล้วก็มีถึงแค่วันที่เจ็ดกรกฎาคมนี่เองนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่เอมี่นะคะกำลังคิดว่านะคะ คือพี่เอมี่อยากให้อากิโกะไปกับเพื่อนๆค่ะ แต่ตอนนี้อากิโกะยังไม่ตื่นเลยอะ สิบโมงแล้วอะ ตื่นเถอะ เพราะว่างานมันเริ่มตอนเที่ยงนะ เธอจะได้แบบมากินข้งกินข้าวอะไรก่อนไง อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้อากิโกะไปงานเทศกาลดนตรีค่ะ คือเธอต้องใช้บัตรนี้ไปนะ บัตรอยู่ไหนล่ะ นี่ไง โอเค ไปยังสถานที่จัดงานเลยนะ คือจริงๆพี่เอมี่อยากให้อากิโกะเขาชวนเพื่อนไปด้วยนะ แต่ ไม่รู้ว่ามันจะชวนได้ไหมอ่ะ คือไม่น่าจะได้นะ อาจจะไปเจอเพื่อนที่นั่นก็ได้ค่ะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Sim Session นะคะ ก็โอเค ไม่ต้องอธิบายมากนะคะ เราไปดูดนตรีนั่นแหละ ป่ะ เดินไปเลยจ้า แต่ตอนนี้หิมะตกด้วยอ่ะ ดูสิ โห แล้วงานมันจะเป็นยังไงนะ งานเขาจะจัดได้เหรอ หิมะตกหนักมากเลย <laughs> โอเค ถึงงานแล้วค่ะ โอ้โห พอถึงงานนะคะ หิมะหยุดตกนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ โอเค ภายในงานนะคะ ก็มีแบบว่า ของขายเยอะแยะเลย มีอาหารด้วยนะคะ โอ้โห นี่ก็เป็น เอ้ย นี่ไงเจมมาด้วย เดี๋ยวคุยกับเจมดีกว่า แต่เจมก็คุยกับคนอื่นอยู่อ่ะ อย่าพึ่งละกันนะคะ โอเค ตอนนี้อากิโกะทำอะไร อากิโกะกินอยู่ อากิโกะน่าจะหิวว่าเธอกินอะไรไปเนี่ย นี่ไง มี อุ๊ย มีเสื้อผ้าสำหรับใส่ในงานด้วยนะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะซื้อดีกว่านะ ซื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อยืดประจำงานเทศกาลเลยนะคะ มีแบบไหนบ้างอ่ะ เสื้องาน Sim Session นะคะ แล้วก็ Summer of Sim แล้วก็เสื้อยืดแฟนคลับ Glass Animal แฟนคลับ Joy บี บี เลจานะคะ พี่เอมี่จะให้อากิโกะซื้อของคนนี้นะ โอเค อากิโกะมาซื้อเลย เรียบร้อย หู แล้วอากิโกะจะหนาวหรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่มีเสื้อแขนยาวแบบนี้ล่ะ ขอดูเป็นอย่างอื่นก่อนได้ไหม มีของที่ระลึกด้วยแหละ ของที่ระลึกมีอะไรบ้างอะ ของที่ระลึกไม่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นพวกของอุปกรณ์เหมือนเหมือนอุปกรณ์ตั้งแคมป์นะคะ โอเค ไม่ซื้อ โอ้โห นี่ไงเจมส์ คุยกับเจมส์หน่อย เจมส์มาดูเหมือนกันเหรอ ดีใจจังเลย นึกว่าจะไม่เจอเพื่อนแล้วเนี่ย อื แล้วคนนี้คือใครเอ่ย คนนี้ชื่อเมกุมิอิโตะนะคะ เขาแบบชอบเจมส์แน่ๆเลยอะ เขามาคุยกับเจมส์เฉยเลยนะ แต่ว่าเจมส์ดูไม่ค่อยสนใจเลยอะ
Yatorba Moiva?
โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่ขอดูว่าในงานมีอะไรอีกนะคะ มีแคมป์ด้วยนะคะ มีแคมป์สำหรับพักผ่อนด้วย มีห้องน้ำนะคะ อือหือ แต่ตอนนี้ก็คือนักดนตรียังไม่มานะ โอเค น่าจะมาแล้วนี่ไง อากิโกะเลิกคุยกับเจมส์ก่อนเร็ว มาที่หน้าเวทีนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่ไง มาฟังดนตรีกันดีกว่า เย้ โอ้โห คือเดี๋ยวก่อนนะ พี่เอมี่อยากให้อากิโกะมาอยู่หน้าเวทีไม่ได้หรอ เออ นี่ไงอากิโกะไปยืนแถวหน้าเลย เออ อุ้ยดูเจมส์สิ เจมส์ท่าทางจะชอบอ่ะ ทุกคน happy มากเลยนะคะ คือจริงๆอ่ะเป็นวันทำงานของอากิโกะด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอมี่จะให้อากิโกะโทรไปลางานค่ะ เพราะว่างานเทศกาลเนี้ยมันมีถึงเที่ยงคืนเลยนะ เพลงเพราะมาก
We blow la bri blavlen. We blow la bri blavlen. So so.
โอ้ สู้ๆด้วย โอเคค่ะ น่าจะร้องจบแล้วนะคะ เย้ โอเค คือนักร้องมีทั้งหมดสามคนนะคะ อันนี้เพิ่งจบไปคนแรกอ่ะ เย้ อากิโกะแบบว่า happy มากเลยนะ เราสามารถทำอะไรได้ไหมกับนักร้อง ไม่ได้นะคะ ปรบมือให้จอยเฉยๆนะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่คิดว่านะคะ พี่เอมี่จะให้อากิโกะโทรไปลาพักร้อนงานหน่อยค่ะ ลาหยุดพักร้อนนะคะ เพราะอากิโกะยังไม่เคยลาหยุดพักร้อนเลยนะ มา เพราะว่าเราจะ อยู่ยาว <laughs> หัวหน้าวันนี้ขอลาหยุดพักร้อนนะคะ เข้าใจไหมคะ หัวหน้าบอกว่าขอให้สนุกกับการลาพักร้อนนะคะ โอเค สบายใจแล้ว อากิโกะ ตอนนี้เธอหิวไหม อันนี้คือโต๊ะอะไรอะ โต๊ะขายของนะคะ แต่ว่าเราไม่มีของจะขายนะ เพื่อนคนอื่นไม่เห็นมาเลยนะ อย่างอเล็กซานเดอร์หรือว่าแบบ อ้าว อากิโกะไปไหนแล้ววะ เฮ้ย นักร้องมาอีกแล้วว่ะ นักร้องมาอีกคนแล้วนะคะ อ้าว อากิโกะไปไหนล่ะ อากิโกะไปเอาพิซซ่า <laughs> ตะกี้สั่งพิซซ่าไว้นะคะ เฮ้ย เธอกินไปดูไประวังติดคอนะ อือหื ม เธอจะกินไปดูไปจริงเหรอ <laughs> เออ คนนี้ก็ร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะ พี่เอมี่ก็ชอบนะ อื้อหือ ตอนนี้แบบว่าหิมะไม่ตกเลยนะคะ คือเหมือนกับอากาศเป็นใจอะค่ะ ตอนนี้ยังเป็นหน้าหนาวอยู่นะ วันที่ยี่สิบสองแล้ว เหลืออีกหกวันนะคะ ฤดูหนาวก็จะหมดไปนะ ไอโกะเดินไปยืนหน้าเวทีไม่ได้หรอ เธออยู่หลังเวทีอ่ะ อ้า ไปละ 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 เฮ้ย ตรงนี้แบบว่าจริงๆ ไอโกะน่าจะทำความรู้จักนี่ไง ผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ พีทนะคะ เสียงเพลงร้องดังมาก <laughs> คนนี้ชื่อพีทนะคะ พี่เอมี่น่าจะให้ไอโกะทำความรู้จักหน่อยดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วก็เริ่มมืดแล้วนะคะ โอ้โห แสงไฟสวยมากเลยอ่ะ เป็นเพลงช้าๆนะ จริงๆน่าจะมีแบบเป็นเพลงที่แบบจังหวะเต้นหรือจังหวะแดนซ์หน่อยเนาะ อืม โอเค เขาร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ อยากถ่ายรูปกับเขาได้จังเลยอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ เหลืออีกคนนึง เป็นผู้หญิง โอเค ไอโกะ ตอนนี้เรามาทำความรู้จัก เอ่อ แนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์หน่อยดีกว่า <laughs> คนนี้ชื่อพีทฮาวไลนะคะ สวัสดีจ้า ฉันชื่ออากิโกะนะ คือแบบเขาใส่เสื้อเหมือนอากิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมอากิโกะไม่เห็นได้เสื้อแบบนี้เลยอะ พี่เอมี่ซื้ออากิโกะผิดหรอ อุ๊ย คนนี้หล่อมากเลยอะ ถามเขาไหมว่ายังโสดหรือเปล่า โอ้โห เผื่อฟุกนะ เราได้แฟนในงานนี้เลยนะ เฮ้ย คนใหม่มาอีกแล้วว่ะ ฟังนักร้องก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปจีบผู้ชายใหม่นะ โอ้โห วันนี้ร้องเพลงเพราะมาก เสียงดีมากเลยนะคะ โอ้โห พี่เอมี่ให้ดูใกล้ๆเลย เขาชื่อบีบีเลจานะคะ
Kiss your poisson les lèvres. Modula zibadosh, in a flip my love. Islam was be to a tib ya flukis up. Modula zibadosh, in a flip my love. La wolves a club and zeba cruise ya beach las up. La zibadosh, in a flip my love. Islam was be to a tib ya flukis up. Modula zibadosh, in a flip my love. La wolves a club and zeba cruise ya beach las up. So niblem la up do niblem la up do Kroyo wa wa way that they live down in a time. La ilem la up do we seen a flip right. Kroyo wa wa way that they live down in a time. Do la see badosh in a flip my love. Ishlawa biba tu atib ya flukis up. Modula zibadosh, in a flip my love. Ishlawa biba tu atib ya flukis up. Modula zibadosh, in a flip my love. La wolves a club and zeba cruise ya beach las up.
อื้อหือ โอ้ยเปียโนเพราะมาก อากิโกะท่าทางจะแบบชอบนะคะ โอ้โห อากิโกะมีความสุขไหมอ่ะ เย้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็คือหลังจากจบ เอ่อ นักร้องสามคนนี้แล้วจริงๆ ก็สามารถขึ้นไปเล่นดนตรีบนเวทีได้นะ แต่ว่าพี่เอมี่คงไม่ให้อากิโกะขึ้นไปค่ะ <laughs> เพราะว่าระดับการเล่นดนตรีเขายังไม่ได้แบบขั้นที่จะโชว์ใครได้นะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่ให้อากิโกะเปลี่ยนเสื้อหน่อยมา อยากซื้อเสื้อใหม่อ่ะ อยากได้ของบีบีเลยจ้า ไหนอากิโกะหันมาให้ดูดิ ไม่ใช่เห็นไหม โอเค งั้นเอาใหม่ ลองจิ้มมั่วๆไปสักอันหนึ่งนะ เฮ้ย นี่ไง ใช่ยัง ไหนดูซิ อ๋อ ไม่ใช่ เออ อ่ะ ซื้อให้ครบทุกตัวเลยจนกว่าจะใช่นะคะ โอ้โห สุดยอดกว่าจะได้นะคะ <laughs> โอเค ไปคุยกับใครนะ พีทฮาวไลท์ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขากลับไปแล้วอะ นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม โอเค ไปทำความรู้จักเขาหน่อยดีกว่านะคะ ไปถามเขาดีกว่าว่าเขายังโสดอยู่ไหมอะ สวัสดีจ้าเธอ หันมาคุยกับฉันหน่อยสิ เธอยังโสดอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย พีทยังโสดอยู่นะคะ งั้นเราขอเบอร์เขาได้ไหมอะ ลองดูซิ เอ่อ แลกเปลี่ยนเบอร์โทรดีกว่านะคะ คือในเทศกาลอาจจะแบบไม่ได้สะดวกคุยนะ ไว้เราค่อยโทรคุยกับเขานะคะ โอเค เอาไม่ได้คุยแล้ว เอ้าทำไมอะเขาไป <laughs> เดี๋ยว เขาไปกับผู้ชายคนนั้น เขาไปกับผู้ชายผมยาว เขาไม่สนใจอากิโกะ โธ่เอ้ย ดูสิ อากิโกะมองตาละห้อย โอ้โห โอเค อากิโกะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไหม พี่เอมี่อนุญาตนะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน แถวนี้มีใครน่าสนใจอีกบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะคะ คืองานเลิกกี่โมงพี่เอมี่ไม่รู้นะ แต่พี่เอมี่ว่าน่าจะใกล้เลิกแล้วแหละ โหย พวกของที่ระลึกแบบเนี้ยมันน่าจะซื้อได้ด้วยนะ พวกรูปพงรูปภาพอะไรอย่างเงี้ย ดูสิมีพลุด้วยนะ แต่เอาเข้าจริงก็ซื้อไม่ได้ เจมส์เธอก็ยังไม่กลับนะเนี่ย อากิโกะไปไหนล่ะ อากิโกะอยากเข้าห้องน้ำหรอ โอเค คือจริงๆแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ตั้งใจว่าจะพาอากิโกะเนี่ยเขาไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของเขานะคะ แล้วก็ไปดูน้องเขาด้วย แต่ว่าพอดีมันมีงานเทศกาลดนตรีซะก่อนนะคะ พี่เอมี่เลยแซงคิวสักหน่อยนะ สำหรับใครที่อยากเจอน้องของอากิโกะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าละกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หิมะตกแล้ว อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ